อาจจะได้เงินจากการอะไร เงินจากมรดก เงินจากการขายอสังหา เงินจากการเป็นนายหน้า แต่มันกำลังจะมาแต่มันยังมาไม่ได้ มันยังติดขัดอยู่ หรือปอด หัวใจ หลอดลม อะไรอย่างเงี้ย หรือระวังเนี่ย ใครเป็นหวัดก็เนี่ยระวังมีการเริ่มต้นของโรคร้าย ความรักมีปัญหา มีเกณฑ์ถูกนอกใจ ถูกนอกใจแล้วก็จับได้เลิกกัน หรืออีกแบบนึงก็คือถูกนอกใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะอาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วเดือนกรกฎาคม 2566 ของผู้ที่เกิดวันอังคาร จะได้ไพ่สำหรับอะไร แอบดูนะ วันอังคารสำหรับที่ 6 เอามาดูซิว่าครึ่งปีหลังวันอังคาร เริ่มเดือนกรกฎาคมมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ดีขึ้นบ้าง หรือต้องระวังตัวบ้าง บางคนบอกว่าไม่อยากดูดวงเลย ไม่ชอบดูดวง กลัวกลัวอะไร ไม่รู้นะกลัวกว่า แต่ถ้าเรารู้ว่า เอ้ย เราจะเจอกับอะไรบ้าง 1 ทำใจ 2 คือรู้ว่าจะทำบุญอะไร จะเสริมดวงเราอะไรแบบนี้นะ อ่ะ มาดูการวันอังคาร
3 days later.
เหมือนเดิมนะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใด ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักไปที่เพจ Facebook บ้านมนมายา สอบถามค่าครูกันได้ หรือถ้าใครบอกว่า โอ๊ยไม่มีตังค่ะ ก็ดูแบบนี้แหละ แต่มันก็จะได้แบบแนวโน้มโดยรวมคร่าวๆ วันอังคารในส่วนของเรื่องการเงิน มันเหมือนกับว่ามีเงินก้อนที่จะเข้า แต่ว่ายังต้องรอคอยอยู่ มาเรื่องการเงินก่อนเลย คือเงินน่ะมันจะมา แต่ว่ามันยังติดอยู่อะไรแบบนี้ ยังต้องรอคอยอยู่ อาจจะได้เงินจากการอะไร เงินจากมรดก เงินจากการขายอสังหา เงินจากการเป็นนายหน้า หรือใครที่คิดจะทำเกี่ยวกับบ้านช่องที่ดินอสังหาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดือนกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนที่สามารถทำได้ แต่เงินที่มันจะเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะติดขัดติดปัญหาซะหน่อย หรือว่าเรารอคอยเงินอะไรบางอย่างจากใครบางคนอยู่อะไรแบบนี้นะ มันกำลังจะมาแต่มันยังมาไม่ได้ มันยังติดขัดอยู่ หรือว่าอะสมมุติว่าเราเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่า คนเกือบจะซื้อแล้วเกือบตัดสินใจแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณสักกลางๆเดือนเป็นต้นไปเนาะถึงจะรู้ผล แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพหน่อยนะในส่วนของเดือนนี้ ระวังโรคเกี่ยวกับปวดในส่วนของความดัน ภูมิแพ้ หายใจไม่สะดวกทางเดินหายใจติดขัดมีปัญหา ปอดหัวใจหลอดลมอะไรอย่างเงี้ยหรือระวังเนี่ยใครเป็นหวัดก็เนี่ยระวังหวัดลงคอทอนซิลอักเสบอย่างนี้นะแล้วก็อาจจะเจอพวกใครไปตรวจไปซาวอาจจะเจอพวกเนื้องอกหรืออาจจะไปแบบมีการเริ่มต้นของโรคร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันเขาบอกว่าถ้าตัดถ้าผ่าหรือถ้าได้รักษามันก็จะไม่ได้เป็นอะไรมากก็ไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวนี้วิทยาการทางการแพทย์ล้ำหน้าแล้วหมอไทยก็เก่งมากเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ากลัวแต่ใครที่เป็นโรคหัวใจหรือใครที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นความดันหัวใจอะไรอย่างเงี้ยอายุมากแล้วหรือผู้ปกครองพ่อแม่ใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับโรคพวกนี้ให้ดีในส่วนของการงานงานประจำมันก็มีทั้งดีและไม่ดีละกันระวังถูกหักหลังระวังถูกเพื่อนร่วมงานมิตรทรยศ หรือใครเอาผลงานแอบเอาผลงานไปเพราะฉะนั้นน่ะใครทำงานอะไรก็ต้องพยายาม report หรือบอกกล่าวให้โลกรับรู้ว่าฉันเนี่ยเป็นคนทำอันนี้นะเพราะอะไรอย่าเป็นคนดีให้มากเวลาเราทำงานกับคนอื่นอย่างเงี้ยอย่าไปไว้ใจใครเราก็ทำให้โลกรู้ไปเลยว่าฉันนี่แหละเป็นคนทำเวลาเขาจะขอบคุณเวลานายจะจิ้มให้แบบโบนัสรางวัลเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำไม่ใช่ว่าอยู่เงียบๆเป็นคนดีพอสุดท้ายแล้วคนอื่นเอา มีแบบคนเอาผลงานเราไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะมานั่งโศกเศร้าเสียใจไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้แบบพยายามทำตัวให้เป็นเจ้าของผลงานตั้งแต่แรกอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบเหมือนใครมาปรึกษาเอาความคิดเราไปแล้วเขาก็ไปได้ดีอย่างเงี้ยถ้าคิดจะทำบุญหรือว่าถ้าคิดจะแบบว่าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะมาขอบคุณเราก็ไม่ต้องมานั่งน้อยใจแค่นั้นเองทำไปเลยหรือว่าทำไปให้ด้วยใจอย่าทำบุญหรือว่าอย่าช่วยเหลือคนโดยหวังผลตอบแทนละกันเดือนนี้มันจะได้แต่ความเจ็บเขาจะยื่นต่อมีดดาบกลับมาให้ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าจะช่วยเหลือใครก็ไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะมาตอบแทนเราหรือว่าระวังคนแบบเอาเราไปนินทาลับหลังไปพูดให้เราเสียหายหายอีกอะไรแบบเนี้ยอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปคิดอะไรเยอะมันเป็นเรื่องของสัจธรรมมันเป็นเรื่องของเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ไว้ว่าเฮ้ยมันมีคนแบบนี้จริงๆมีจริงๆเชื่อเถอะจริงๆ บางทีแบบรักๆกันอยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละเรื่องเงินเรื่องทองปัญหาอะไรแบบนี้เขาก็สามารถพูดว่าเราได้หรือทำอะไรก็ได้ให้เราโศกเศร้าเสียใจอะทางที่ดีก็คืออย่าเก็บมาคิดคนอื่นก็คือคนอื่นตอนเกิดก็เกิดมาคนเดียวไม่นับฝาแฝด นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปเอาคำพูดของคนอื่นมาทำให้เกิดความทุกข์เพราะว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคนเกิดวันอังคารเนี่ยจะถูกคนรอบข้างทำให้เจ็บช้ำน้ำใจจะไปได้ยินคนเอาเราไปว่าจะแบบถูกเนี่ยถูกที่บอกถูกเพื่อนเอาผลงานไปหรือคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยพูดจาอะไรทำให้เราเสียใจอะไรแบบนี้นะก็ไม่ต้องคิดมากบอกแล้วอย่าเก็บไปคิดอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดในส่วนของเรื่องการเงินนะรอคอยก่อนมันจะเข้ามาเพียงแค่ว่ามันต้องรอเวลาหน่อยบางคนถามว่าอาจารย์ว่าเมื่อไหร่ก็บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะมันไม่ใช่แค่ตัวเรายิ่งบางคนทำงานกับคนอื่นแต่มาถามว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะถ้าพูดถึงเรื่องดวงชะตาไม่ใช่ดวงเราคนเดียวไงมันดวงของคนที่เราทำงานด้วยคือถ้าจากดวงเรามีโอกาสจะได้เนี่ยเห็นแล้วว่ามีโอกาสจะได้แต่ว่ามันติดขัดอยู่มันติดที่คนอื่นแล้วถามว่าเมื่อไหร่ก็งั้นต้องเอาดวงคนอื่นมาให้ดูก่อนว่าไอ้ดวงคนนั้นมันเมื่อไหร่อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องถัวเฉลี่ยกันไปเนาะก็ มีข่าวดีละกันเพียงแต่ว่าเดือนนี้ขอแค่ว่าอย่าคาดหวังอะไรกับใครอย่าเก็บคำพูดใครมาเป็นอารมณ์หรือใครพูดอะไรให้เราเสียใจเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาขอโทษเราหรือเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาคืนดีกับเราหรือว่าทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเรื่องของการเงินต่างๆนานาก็เห็นว่าเดี๋ยวพอมีเงินก้อนเข้ามาก็จะปลดล็อกในสิ่งที่มันอยู่ในใจหนี้สินอะไรที่ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเรียกว่าอะไรก็พยายามเอาตัวรอดไปก่อนหรือว่าพยายามทยอยจ่ายทยอยให้เจ้าหนี้เขาไปก่อนหรือว่าพยายามเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วทุกอย่างก็จะไปได้ด้วยดีเพราะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเนาะของคนวันอังคารเนี่ยเรื่องของหน้าที่การงานก็มีแต่ความน้อยใจน้อยใจเจ้านายทำไมเจ้านายอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเก็บอะไรมาคิดเลยแล้วก็พยายามระวังถูกมิจฉาชีพหลอกในเดือนกรกฎาคมเนี่ยระวังไอ้พวกเนี่ยโทร call center แก๊ง call center อย่าไปคิดว่าเราระวังตัวดีแล้วเดี๋ยวนี้มันมีลิงก์อะไรเข้ามาทาง SMS ให้เรากดนู่นนี่นั่นเช็คให้ดีถ้าไม่ชัวร์โทรเข้า call center ของจริงๆอ่ะของบัตรเครดิตของ AIS ของโทรศัพท์ของอะไรก็ตามแต่เนี่ยโทรไปเช็คก่อนอย่าไปหลงเผลอกดลิงก์ติดตั้งอะไรนู่นนี่เพราะว่าเดือนนี้มีดวงจะถูกมิจฉาชีพหลอกใครที่ชอบเก็บเงินปลายทางอะไรเงี้ยแกะของนะตอนนั้นเลยถ้าคิดจะเก็บปลายทางอ่ะแกะของตอนนั้นแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ อย่าแบบว่าขี้เกียจแกะอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นว่าเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ของที่ไม่ตรงกับที่สั่ง ซื้ออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ตรงกับที่สั่งอะไรแบบนี้นะใครที่คิดจะขายที่ขายบ้านมีเกณฑ์ขายได้จะมีคนเข้ามาซื้อแต่อาจจะเจรจาต่อรองราคาหน่อยหรือใครที่คิดจะซื้อเข้าก็ซื้อได้เหมือนกันแต่ให้ดูให้ดีว่าที่ดินผืนนั้นติดจำนองไหมซื้อมาแล้วมีคนอยู่ในบ้านไหมถ้าใครไปประมูลธนาคารนู่นนี่มาก็ดูซิเขามีผู้เช่าหรือเจ้าของบ้านเดิมอยู่ไหมมีปัญหานะไล่ยากมีปัญหาเลยแหละครอบครองที่ยากไล่ยากในส่วนของเรื่องการงานก็อดทนหน่อยการเงินอดทนหน่อยไม่เอาอาจารย์ทนทุกเดือนเลยมันก็ต้องทนไม่ทนจะทำยังไง <laughs> เพราะว่าบางทีมันต้องใช้สติเนาะโวยวายไปตีโพยตีพายไปเงินมันก็ไม่ได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทำใจให้สบายดีกว่าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่ของตัวเองควบคู่ไปด้วยอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นดีเนาะเนี่ยการเงินก็ยังต้องรอแต่เห็นว่าเข้าแน่ๆการงานเนี่ยก็บอกแล้วว่าใครทำอะไรก็รีบไปบอกผู้หลักผู้ใหญ่หรือออกตัวแรงไปเลยจ้ะส่งเมลเยอะๆไปเลยอะไรแบบเนี้ยเขาจะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำใครเป็นเจ้าของกิจการราคาเรามันอาจจะแพงกว่าคนอื่นหรือเปล่าแบบก็คัดแต่ลูกค้าที่เหมาะสมกับเราถ้าลูกค้าที่ต่อรองราคาเราหรือเขารับราคานี้ไม่ได้แต่เรารู้สึกว่าราคานี้มันเหมาะสมแล้วเราได้กำไรในราคานี้อาจจะพยายามถัวเฉลี่ยกับอย่างอื่นหรือหาอย่างอื่นเข้ามาทำควบคู่กันหรือว่าถ้ามั่นใจในคุณภาพของสินค้าตัวเองมั่นใจในตัวเองก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีลูกค้ากลุ่มที่เหมาะที่สมกับราคาที่เราตั้งไว้อะเข้ามาหาเองแต่ว่าช่วงแรกๆมันอาจจะยากหน่อยการตั้งราคาขึ้นราคาช่วงแรกๆแต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีคนที่เหมาะสมคู่ควรกับของของเราสินค้าของเราเข้ามาหาเราเองเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากใครที่อยากจะศึกษาต่อเรียนต่อก็ขอให้เป็นสาขาที่ชอบเพราะถ้าเป็นสาขาที่ไม่ชอบเรียนไปก็อยากจะเลิกเรียนหรือใครที่อยากหางานใหม่ก็อยากให้ได้งานที่ชอบแล้วค่อยเปลี่ยนงานแล้วค่อยแบบไปทำงานต่อตัดสินใจทำงานนั้นๆเพราะเท่าที่เห็นถ้าไปได้งานที่ตัวเองไม่ชอบมีเกณฑ์หางานอีกรอบนึงมีเกณฑ์เปลี่ยนมีเกณฑ์ออกอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นก็ อย่าแบบออกจากงานโดยที่งานใหม่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าหรือเราจะชอบหรือเปล่าถ้ามันรู้สึกว่าไม่ชอบตั้งแต่แรกไม่ต้องฝืนฝืนไปก็เห็นว่าไม่รอดใจเย็นๆก่อนอาจจะอยู่ที่เก่าน้อยอกน้อยใจอะไรก็ค่อยๆคุยกันเนาะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเท่าที่เห็นเนี่ยดวงคนเกิดวันอังคารน่ะกรกฎาสิงหาก็ยังเหนื่อยอยู่รอเข้าสักสิงหาเข้ากันยาอาจารย์ว่ามันน่าจะดีกว่าทุกวันนี้แต่มันก็คือไม่ใช่ไม่ดีเลยนะมันยังประคับประคองไปได้ในส่วนของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเดือนนี้ระวังสามีตัวเองระวังภรรยาตัวเองให้ดีมีเกณฑ์ความรักมีปัญหามีเกณฑ์ถูกนอกใจ เอ้ยแต่ไม่ต้องไปจับผิดเขานะเฮ้ยดูเพจนี้มาเดี๋ยวเขามา ร้องเรียนฟ้องร้องฟ้องร้องเพจอาจารย์ <laughs> นั่นแหละคนเกิดวันอังคารระวังเรื่องของการถูกนอกใจในความรักระวังคนไหนแบบเอ้ยแฟนมีพฤติกรรมแปลกๆก็อย่าไปคิดบวกคิดดีนักว่าเอ้ยเขาคงทำงานหนักแอบส่องโทรศัพท์อะไรเขาบ้างก็ได้มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่ามันมีมือใครมาแอบถ่ายรูปกับสามีเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็ เพราะมันมีเกณฑ์เฉยๆบอกให้รู้บางทีแบบเขาก็คงเล่นๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเราปล่อยไว้นานไอ้เล่นๆก็กลายเป็นจริงๆได้เพราะฉะนั้นปรามได้ก็ปรามเข้าไปแบบแอบดูว่าฉันรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็อาจจะไม่มีอะไรเลยเถิดก็ได้เนี่ยมีเกณฑ์แบบ แฟนนอกใจ บอกแล้วว่าอ่านเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะไม่ใช่แบบว่าไปทะเลาะกันใหญ่ตีโพยตีพายแล้วบอกว่าเฮ้ยคือเขาพฤติกรรมปกติเลยแต่แบบไปดูมาว่าเนี่ยเพจเนี้ยอาจารย์คนนี้เขาบอกว่าเธอจะนอกใจอะไรเงี้ยไม่ได้นะตัวใครตัวมันเหมือนกันเด้อ <laughs> มาดูดวงความรักคนโสดหน่อยใครที่ซื้อบ้านบอกแล้วระวังเนี่ยถ้าเป็นบ้านมือสองเนี่ยระวังคนเช่าหรือคนที่อยู่จะมีปัญหาแต่ว่าใครที่ซื้อบ้านใหม่มือหนึ่งก็อาจจะกู้ไม่ผ่านก็อาจจะต้องเพิ่มเอกสารอะไรอย่างนี้นะก็ดูเรื่องสัญญาอะไรให้ดีด้วยทำสัญญากับผู้รับเหมาจะต่อเติมอะไรแบบนี้กลัวมันจะมีปัญหานะคนโสดโสดไปก่อนเถอะกรกฎาถ้าเจอแล้วมันยังไม่ดีหรือยังรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ก็โสดไปก่อนหรือใครที่ เขาเรียกว่าอะไรอะจับได้ว่าคนที่เราไปคบไปคุยเขามีแฟนอยู่แล้วก็ออกมาเถอะเขาไม่เลิกกันง่ายๆออกมาเลยส่วนใครที่ มีครอบครัวอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วก็พยายามประคับประคองคนที่ทะเลาะกันเดี๋ยวก็จะกลับมาคืนดีกันแต่ระวังเรื่องคำพูดคำจาหน่อยนะคนวันอังคารพูดแรงบางทีเราก็พูดแบบเอาดาบไปทิ่มเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องพูดอะไรที่มันประนีประนอมเบาๆหน่อยไม่ใช่แบบว่าบ่นด่าแต่คู่ชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามคุยกับเขาด้วยวาจาแบบภาษาดอกไม้หน่อยเราอยากได้ให้เขาพูดแบบไหนเราก็พูดเขาแบบนั้นแหละไม่ใช่แบบว่าก็ฉันเป็นคนนิสัยแบบเนี้ยคนที่พูดว่าเอ้ยฉันนิสัยแบบเนี้ยคือมีข้อเสียแล้วไม่ปรับปรุงตัวลองคิดดีๆซิว่าเรามีนิสัยแบบนั้นหรือเราเห็นแก่ตัวกันแน่เพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่มันเบาได้ก็เบาอะไรที่ปรับแล้วมันดีก็ปรับเถอะมันก็เป็นผลดีกับตัวเองด้วยนะคนมีคู่ก็ค่อยๆคุยกันเพราะว่ามันมีเกณฑ์เนี่ยมันก็มี2แบบอะถูกนอกใจแล้วก็จับได้เลิกกันหรืออีกแบบนึงก็คือถูกนอกใจจับได้แล้วก็ยังกลับมารักษาความสัมพันธ์กันได้เนี่ยคนที่มีรักสามเศร้ามีแต่ปัญหามีแต่ความซวย ก้าวออกมาเถอะแต่ถ้าเขาให้ตังก็ทนอยู่ได้ก็ทนไปก่อนละกันแต่ว่ามันจะไม่มีความสุขนะเรื่องเงินมันก็สำคัญไงอาจารย์ไม่ได้มีหน้าที่ไปตัดสินว่าเลิกกันเถอะมันบาปอะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้หมดแหละว่าบาปอ่ะมันรู้หมดแหละว่าไม่ดีอ่ะแต่ว่าความจำเป็นของแต่ละคนหรือว่าสถานการณ์นั้นๆของแต่ละคนที่ประสบพบเจอมันไม่เหมือนกันเนาะใช้วิจารณญาณของตัวเองนี่แหละว่าจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองดี อ่ะไหว้อะไรดีคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารเนี่ยเขาบอกว่าให้แต่งตัวให้ดีทำตัวเองให้มีสง่าราศีเนาะทำตัวเองให้สะอาดเสื้อผ้าก็พยายามอย่าใส่อะไรซ้ำๆอันไหนเก่าขาดก็อย่าเอามาใส่อะไรเงี้ยมันไม่ดีกับราศีตัวเองใครที่มีรถแล้วรถแบบมีรอยชนอยู่แล้วหรือว่าเนี่ยรถชนมานานแล้วไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรสักทีก็เอาไปซ่อมไปทำซะ เพราะว่าไม่งั้นมีเกณฑ์แบบมันจะมีปัญหาขึ้นมาอีกอะไรแบบนี้นะแล้วก็ร่วมถวายระฆังใครเห็นวัดไหนสร้างระฆังก็ไปร่วมสร้างกับเขาเลยจะช่วยเรื่องอะไรเรื่องของชื่อเสียงเมตตาโด่งดังทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยของที่บ้านอาจารย์ก็ร่วมกับวัดดาราพิมุขเขาสร้างระฆังพอดีเลยใครสนใจหาที่ทำไม่ได้ก็ทักมาหรือว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีขึ้นเลขที่บัญชีให้ก็โอนตังไปที่วัดโดยตรงเลยก็ได้เพื่อความสบายใจแล้วก็เดือนนี้คนเกิดวันอังคารระวังปัญหาเรื่องน้ำในบ้านเนาะระวังมีจุดที่รั่วที่เสียที่พังท่อรั่วท่อเสียอะไรก็ซ่อมซะเดี๋ยวมันจะเสียหายกว่าเดิมเนี่ยแล้วก็ใครที่ขึ้นบ้านใหม่ซื้อบ้านหลังใหม่ก็เขาเรียกว่าดูวันเวลาเข้าดูฤกษ์การเข้าบ้านให้ดีนะคนเกิดวันอังคารที่ซื้อบ้านใหม่อ่ะดูฤกษ์ดูยามบ้างบางทีบอกไม่เชื่อไม่เชื่อก็ทำสักหน่อยเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นบ้านของเราเป็นที่ที่เราต้องอยู่ไปอีกนานอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ทำเพื่อความสบายใจละกันเนี่ยก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากคนเกิดวันอังคารน่ะสู้เขาวันอื่นเขาก็เหนื่อยเหมือนเรานี่แหละเพียงแต่ว่าการเหน็ดการเหนื่อยมันอาจจะไม่เท่ากันเนี่ยเราก็อย่าไปคิดว่าเฮ้ยทำไมฟังดวงมามันไม่เห็นดีเลยอย่างเงี้ยมันก็มีข้อดีแต่ว่าบางทีอ่ะพอมันดีเท่านี้เราก็อยากได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างงี้ไง แค่อ่านเรื่องที่ไม่ดีให้จะได้รู้ว่าจะต้องรับมือกับมันยังไงในเดือนกรกฎาคมที่จะเกิดปัญหาขึ้นเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านคนเกิดวันอังคารแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนสิงหาคมสวัสดีค่ะ